ว้าวว้าวเคมีใหม่เลิศจ้าไต้ฝุ่นมิ้นชิ แฟนๆ คอมเมนต์รัวๆ ปังมากจ้ากับพล็อตเรื่องนิยายใหม่ แถมดันพระนางคู่ใหม่ด้วยจ้า แต่ก็ดูเหมือนว่าแฟนๆ แอบมีนอยคอมเมนต์แซะเบาๆ เช่นกันบอกก่อนเปิดโผควรเปลี่ยนผู้บริหารใหม่ ล่าสุดค่ะมาอัปเดตละครใหม่ก่อนข่าวของทางสถานีวิก74กันก่อนดีกว่าจ้าค่ะ 15 กันยายน 2566 ค่ะ เพจหลักต้นสังกัด 457 HD Drama Society ค่ะ ได้อัปเดตละครก่อนข่าว เรียกว่าเป็นละครใหม่แกะกล่องค่ะ เรื่องดุจเล่ดาวลวงค่ะ และก็ลงแคปชั่นระบุว่า เปิดโผละครก่อนข่าวภาคค่ำดุจเล่ดาวลวง สายใยแม่ลูกที่แท้มิใช่สายเลือดเดียวกัน แต่ก็ คนและผูกพันเหนือสิ่งอื่นใดนำทีมพิสูจน์สายใยแห่งรักโดยไต้ฝุ่นตากเพชร มิ้นชิเศรษฐนันท์และน้ำหวานกันนพรรวมด้วย เอิร์ธณัฐนันท์ต่ายชัชดาพร และนักแสดงอีกมากมาย พร้อมติดแฮชแท็ก 457HD Drama Society ว้าวว้าวว้าวดาราคุณภาพมากฝีมือ กันเยอะเลยนะจ้าเรื่องนี้ดุจเล่ดาวลวงค่ะ และงานนี้แฟนๆ คอมเมนต์รัวๆเช่นกันจ้า ว่างก็บอกว่า ปังมากไต้ฝุ่นเป็นพระเอกต้องแบบนี้สิ เอานิยายใหม่ๆบ้าง บางก็บอกรอดูละครคุณไต้ฝุ่น ปังปังปังนะคะ และบางคอมเมนต์ก็บอกกรี๊ดพี่ไต้ฝุ่นน้องมิ้น มีงานยาวๆเลย รอน้องได้ขึ้นหลังข่าวนะ พี่เอิร์ธพี่ต่าย บางคอมเมนต์ก็บอกว้าวไต้ฝุ่นเป็นพระเอกละครเย็นไต้ฝุ่น หลากหลายคอมเมนต์ค่ะ รอชมผลงานละครคุณไต้ฝุ่น และน้องมิ้นชิกับเคมีใหม่ๆกันเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ว่างานนี้ค่ะก็แอบมีแฟนละครค่ะ แอบเข้ามาแซะเบาๆเช่นกันว่าก่อนเปิดโผละครเปลี่ยนผู้บริหารก่อนไหมครับ บริหารยังไงให้พังก่อน สงสารนักแสดงกับผู้จัดจริงๆ เจอผู้บริหารชุดนี้ และค่ะบางคอมเมนต์ก็บอกว่า เฮ้ละครของคุณไต้ฝุ่นมาแล้ว ผมจะรอติดตามไม่พลาดแน่นอนครับ แอดครับ ช่องก็เปิดละครเรื่องใหม่หลายเรื่องเลย ล้วนแต่น่าดูทั้งนั้น ถ้าช่องปรับผังละครตอน 20:30 น.ใหม่ ให้มันดีกว่านี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยล่ะครับ ก็เรียกได้ว่าค่ะหลากหลายความคิดเห็นกันเลยล่ะค่ะ เมื่อทางต้นสังกัด 457 HD Drama Society ค่ะ ได้อัปเดตผังละครใหม่ค่ะ เรียกว่าใหม่แกะกล่องค่ะ เคมีพระนางสุดน่ารักค่ะ ไต้ฝุ่นและมินชินั่นเองค่ะกับละคร ดุจเล่ดาวลวงนั่นเองค่ะ